สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเครื่องพิมพ์สามมิตินะครับก็เครื่องพิมพ์สามมิติเนี่ยนะครับมาเอาไว้ใช้พิมพ์ชิ้นงานสามมิตินะครับจะพิมพ์การ์ตูนพิมพ์ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะครับแต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นแนวออกเชิงการใช้งานที่เป็น เชิงวิศวกรรมนะครับเอาไปประกอบนั่นประกอบนี่นะครับก็สิ่งที่จะต้องมีนะครับก็คือส่วนแรกนะครับเป็นส่วนของการพิมพ์การพิมพ์ก็ต้องมีเครื่องพิมพ์สามมิติมีเส้นพลาสติกนะครับอันนี้เอาแบบเส้นก่อนมันจะมีแบบเรซินและแบบอื่นๆอีกนะครับเบื้องต้นก็จะแนะนำแบบ แบบเส้นก่อนนะครับ เอฟ ดี เอ็ม ก็จะมีเครื่องพิมพ์สามมิติมีเส้นนะครับแล้วก็มีไฟล์ G-code อ่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะแปะแปะลิงก์อ่าเครื่องพิมพ์สามมิติแปะลิงก์เส้นพลาสติกนะครับอ่าเส้นพลาสติกนะครับก็จะมี PLA P PETG อ่าบางทีก็เรียกว่า PETG นะครับ เอ บี เอส อะไรแบบนี้นะครับก็แนะนำสำหรับมือใหม่ก็ใช้ PLA นะครับปริ้นง่ายอุณหภูมิต่ำ เอ บี เอส เนี่ยก็จะกลิ่นฉุนอุณหภูมิสูงเวลาปริ้นต้องมีอะไรครอบนะครับเพราะว่าต้องรักษาอุณหภูมิถ้ามันหดเนี่ยอัตราการ หดตัวมันสูงนะครับมันจะพิมพ์ยากแต่ว่ามันจะแข็งแรงอ่าถ้าเป็น PETG ก็จะพิมพ์ง่ายเหมือน PLA แต่ว่าแข็งแรงกว่าอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะก็จะแปะลิงก์ไว้ก่อนนะครับถ้าใครสนใจก็ ลองเข้าไปดูก่อน ก็ได้นะครับและอันที่สามที่จะต้องมีก็คือ G-code นะครับอ่าวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ G-code วิธีการได้มาซึ่ง G-code นะครับ อ่าไอเครื่องปริ้นกับเส้นพลาสติกไม่เท่าไหร่หรอกสั่งซื้อได้นะครับก็แปะลิงก์ไว้นั่นแหละนะครับก็สนใจก็สั่งซื้อลองดูนะครับแต่การได้มาซึ่ง G-code เราต้องไปออกแบบแล้วก็ใช้โปรแกรม Slicer นะครับก็จะเป็นส่วนที่สองอ่ะซึ่งส่วนที่สองที่จะพูดถึงนะครับก็คือการออกแบบการ Slicer นะครับใช้โปรแกรม Slicer ซึ่งมีหลายโปรแกรมฟรีไม่ฟรีนะครับและก็สุดท้ายมันจะได้มาซึ่ง G-code ที่จะเอาไปเสียบกับเครื่องเวลาปริ้นปริ้นไม่ยากนะครับก็คือเสียบ G-code ที่อยู่ใน micro เอส ดี card นะครับเข้ากับเครื่อง แล้วก็กดสั่งปริ้นได้เลยนะครับอ่ะอันนั้นเดี๋ยวจะทำคลิปมันง่ายๆนะครับมันแค่เสียบแล้วก็ปริ้น การตั้งค่าอะไรต่างๆก็ตั้งง่ายๆนั่นแหละนะครับส่วนที่ยากที่สุดก็คือการปั้นโมเดลแล้วก็การสไลด์ให้ได้คุณภาพตามที่เราต้องการนะครับเนื่องจากมันเป็นงานเชิงวิศวกรรมนะครับเราต้องออกแบบเอง อันดับแรกก็จะกล่าวถึงโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมออกแบบนะครับโปรแกรม แคด ทรี ดี นะครับมันก็จะมีโปรแกรมอยู่ สองสาม ประเภทประเภทแรกก็คือ โปรแกรม แคด ที่ขึ้นรูปที่เป็นรูปเพื่อการ Animate ก็จะในในวงการ Animation อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อการ Render Blender อะไรแบบนี้ อันที่สองก็คือโปรแกรมออกแบบ สาม ดี ที่เป็นเชิงวิศวกรรม ก็จะใส่ Dimension ขนาดขึ้นรูป ปริ้นเพื่อตัดเพื่อเอาไปกัดอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีสองประเภทหลักๆ ถามว่าไหนใช้ได้ก็แล้วแต่งานนะครับ ถ้างานเชิงสร้างการ์ตูนสร้างรูปการ์ตูนอะไรแบบนี้ก็จะเป็นพวก สาม ดี Max Blender อะไรแบบนี้นะครับ ก็ก็จะเป็นทางนั้นไป แต่ถ้าเป็นเชิงวิศวะนะครับ ต้องการรูขนาดนี้เป๊ะๆ ใส่ Dimension อะไรเข้าไป ต้องการเอามา Optimize ก่อน ลดขนาดลดการใช้วัสดุนะครับ ก็ต้องเป็นโปรแกรม แคด เชิงวิศวกรรม พวก SolidWorks Inventor Fusion อะไรแบบนี้นะครับ ก็มันจะมีทั้งโปรแกรมฟรีและไม่ฟรีนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อด้อยต่างกันนะครับ ความง่ายในการใช้งานความละเอียดในการลงรายละเอียดข้อมูลอะไรแบบนี้วันนี้ก็จะมากล่าวถึงโปรแกรมที่ได้มากับ ANSYS Student นะครับ ANSYS Student ก็กล่าวถึงวิธีโหลดไว้แล้วนะครับ ในในคลิป เนี่ยมีคลิปเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับอ่ามันจะเป็น built-in license นะครับ ใช้ หนึ่ง ปี สำหรับนักเรียนนะครับ หมดอายุก็ถ้าอยากใช้ต่อโหลดเวอร์ชันใหม่นะครับ หรือเวอร์ชันเก่าที่เป็น license ใหม่นะครับ ก็จะสะดวกสำหรับนักเรียน อันนี้จุดประสงค์ก็คือเพื่อนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนได้ได้ฝึกใช้มือใหม่นะครับ มันจะมีโปรแกรมที่มาด้วยก็คือ Space Claim มันเป็น Direct Modeling ใช้ง่ายนะครับนะถ้าใช้เป็นนี่คือง่ายๆเลยนะครับ นามสกุล .rsdoc นะครับ ก็จะสำหรับมือใหม่คือว่าง่ายเลยนะครับ อันนี้คือโปรแกรม Modeling ที่จะพาใช้นะครับ ในอีกทั้งซีรีส์ของคลิปที่จะทำนะครับ แล้วก็จะใช้คู่กับ ANSYS Discovery ในการทำ Topology นะครับ ก็จะทำ Topology มาปริ้นใน สาม เครื่องปริ้นสามมิตินะครับในก็จะโยงโยงกันไปเรื่อยๆทำทีละคลิปคลิปนี้ก็จะแนะนำเบื้องต้นพื้นฐานก่อนนะครับ โปรแกรม Slicer ที่ใช้นะครับ ก็จะใช้ Cura Ultimaker Cura นะครับ เข้า Google พิมพ์เลยนะครับ ก็โหลดมาติดตั้งนะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นเกมบ่อยๆ ใช้ซอฟต์แวร์เป็นคงไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็โหลดเป็นไฟล์ .exe นะครับ execute file ก็โหลดไปติดตั้ง หน้าตาของโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ อพอดีใช้หลายโปรแกรมนะครับ แต่ว่าแนะนำเฉพาะโปรแกรมฟรีก็จะมาสอนสอนใช้โปรแกรมฟรี เมนูมันเลยไม่เหมือนกันนะครับเวลาใช้คีย์ลัดนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวามันจะไม่เหมือนกัน บางทีก็ใช้เมาส์กลางนะครับในการหมุน บางโปรแกรมใช้เมาส์กลาง บางโปรแกรมใช้ เมาส์ซ้ายนะครับ อ่ะก็ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง SpaceClaim นะครับมี SpaceClaim มี Cura นะครับ แล้วก็การ generate G-code ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ในโปรแกรมที่ใช้ใช้ สอง โปรแกรมอ่ะเปิด SpaceClaim ขึ้นมานะครับ อยากเซฟเซฟไว้ก่อนนะครับ Ctrl S มันก็จะเด้งมานะ Directory นะครับ แล้วก็เลือกลงว่าจะเซฟไว้ไหน มันจะคล้ายๆกับ ANSYS Discovery นะครับ เพราะว่ามันคืออันเดียวกันนะครับ ANSYS Discovery ก็คือ SpaceClaim ที่เอาไปเพิ่มเติมฟังก์ชันในการ Simulation นะครับ เพราะงั้นถ้าใช้ ANSYS Discovery เป็น ก็จะใช้ SpaceClaim เป็นนะครับ ก็จะทำคลิปสอนอยู่ สอง อันนี้ในในโปรแกรมของ ANSYS Student นะครับ ก็จะใช้ทั้ง สาม มิติใช้ทั้ง Simulation กลับไปกลับมานะครับ ก็เป็นการประยุกต์นะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ก็การโมเดลนะครับมันจะมีสอง สองแท็บ Sketch กับ Design นะครับ มาที่แท็บ Design มันจะอยู่ใน Sketch Mode เวลาเปิดขึ้นมา ถ้าเราสวิตช์ไป สาม ดี Mode ก็จะสวิตช์หายตารางก็จะหายนะครับ ก็เวลาวาดนะครับก็เลือก Sketch Mode มันจะต้องเลือก Plane นะครับ ก็เอาเมาส์ไปจิ้ม เอาจิ้มแกน Y ก็แล้วกันนะครับ รู้สึกว่าแกนของ SpaceClaim กับ ANSYS Discovery มันจะไม่ตรงกันนะครับ ของ SpaceClaim เนี่ยแกน Y ชี้ขึ้นของ ANSYS Discovery แกน Z ชี้ขึ้นนะครับอ่าก็เลือกแกน Y นะครับ มันก็จะ Active ตารางให้ หลักการง่ายๆนะครับ ก็คือวาดรูปลงใน plane เอาวาดวงกลมไว้แล้วกันนะครับปึ๊บดึงออกมา สามารถใส่ dimension ได้เลยนะครับ อย่างเช่น สามสิบมิลลิเมตรก็คือ สามเซนนิดเดียวนะครับ สามเซน นะแล้วก็สเก็ตเสร็จแล้วก็ end sketch เลยนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ดึงขึ้น นะจะดึงแค่สามมิลพอนะครับ เรียบร้อย อ่ะมีแค่นี้นะครับ อยากสเก็ตต่อก็เลือก face sketch อีก อ่ะทีนี้จะเอาสี่เหลี่ยมนะครับ ชิปมันก็จะวาดสี่เหลี่ยมออกมา ถ้าอยากให้มันอยู่กลางมันจะคล้ายๆกับ Illustrator นะครับ ก็คือกด Alternate กด Alternate อย่างเดียวนะครับ ก็ มันจะใส่ Dimension ให้นะครับ ถ้าอยากให้มัน snap to grid ก็มาติ๊ก snap to grid นะครับตะกี้ไปติ๊กออก สิบ สิบสี่ สิบอ่ะสิบห้า สิบหกมิลลิเมตรก็แล้วกันนะครับ เรียบร้อย อยากตกแต่งเพิ่มเติมมันจะมีเมนูก็ลองเล่นๆดูนะครับอ่าอย่างเช่น fillet นะครับ อ่า round corner ก็จิ้มมา round อยากพิมพ์เอาก็ได้นะครับ อ่าพิมพ์เป็นสอง ฝั่งนี้พิมพ์เป็นสอง ฝั่งนี้พิมพ์เป็นห้า สมมุตินะครับ สมมุติ ลง dimension เวลาวาด แคดก็ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบค่อยๆวาดไป End Sketch นะครับ ดึงขึ้นไป ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ สองเซนเรียบร้อยนะครับ อยากใส่ราวเชื่อมตัวนี้ให้มันโค้งๆหน่อยก็ double click นะครับ มันจะเลือกอ้อมเลย มันจะเลือกราวให้ก่อนนะครับ ก็คือโค้งๆเราก็มาดึง ดึงฝั่งนึงไม่ไปก็ดึงถอยหลังนะครับ ใส่ ราว radius เข้าไปครับสองมิลลิเมตรข้างบนจะเอาเป็น chamfer นะครับ ก็ double click แล้วก็มาเลือกเป็น chamfer ดึงลงมา เอาเป็นหนึ่งมิลลิเมตร enter มานี้นะครับ อันนี้ก็จะเอาเป็น chamfer ก็แล้วกัน chamfer active แล้วนะครับ ดึงพิมพ์เลขหนึ่งกด enter นะครับ เรียบร้อย อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ กด save Ctrl S ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าอยากได้ซับซ้อนกว่านี้เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาพาทำว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ มันปั้นโมเดลได้ทุกอย่างเลยที่เป็นเชิงวิศวกรรมทำกงทำเกียร์อะไรแบบนี้นะครับทำได้ ก็ Export นะครับ ไฟล์ที่จะเอาไปปริ้นเข้า Slicer ได้จะต้องเป็นไฟล์ .stl นะครับ หรือว่าไฟล์อื่นที่มัน support ส่วนมากก็จะเป็นไฟล์ฝั่งที่เป็น สาม ดี แคด ที่ Export ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น สาม ดี แคด ที่เป็นเชิงวิศวกรรมก็ Export เป็น เอส ที แอล นะครับ ก็ไปที่ไฟล์ Save As ครับมันก็จะเด้งมาให้ เราก็เลือกเป็น .stl ก็ไปเปลี่ยนนามสกุลนะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่ .stl นะครับ ถ้าจะเอาไปใช้กับโปรแกรมอื่น ก็เซฟเป็น step file นะครับไฟล์ save as ก็มาเปลี่ยนนามสกุลเป็น step step ก็คือ .stp นะครับ บางทีก็มีหลายนามสกุล stp step นะครับอ่ะอันนี้เอา stl เรียบร้อย cancel ไปนะครับ ปิดโปรแกรมไปได้อ่ะทีนี้เปิด Cura ขึ้นมานะครับอ่ะถ้าเปิดมาครั้งแรกนะครับ มันจะให้ตั้งค่าเครื่องปริ้น ตั้งค่าเครื่องปริ้นมันจะอยู่ที่ setting อ่า printer นะครับ manage printer อ่ามันจะเด้งมาแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าใครปิดไปก่อนก็มาเปิดใหม่ได้นะครับ ก็ add new ใหม่ก็ได้อ่ะเดี๋ยวจะ add ให้ดูก็ได้นะครับอ่า add new ปึ๊บถ้าเราต่อเน็ตนะครับ มันจะให้เลือกว่าเป็น Ultimaker หรือไม่เป็นนะครับ ถ้าเป็นก็เลือกนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นอันนี้ที่แปะลิงก์ให้มันไม่เป็นนะครับ ก็มาเลือกอ่า Add อัตโนมัตินะครับ ของเราจะเป็น ก็เลือกตามยี่ห้อนะครับ มันมียี่ห้ออยู่ ที่จริงยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าขอให้ dimension มันตรงกันนะครับ อ่ะที่แปะให้อ่ะเอาสักอันนึงยกตัวอย่างเช่นอันแรกนะครับ อ่ะ Anycubic Kobra นะครับ ก็มาเลือกตัว A อ่ะมีนะครับ Kobra สอง สาม ดี Printer K Cobra อ่ะอยู่นี่นะครับปึ๊บ มันมี Cobra Max Cobra Go นะครับ เอา Cobra ก่อนก็ได้นะครับ ก็เลือกปุ๊บมันก็จะ มีข้อมูลพื้นฐานมาให้นะครับ ฐานข้อมูลค่อนข้างเยอะนะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็มาเลือก ก็ Machine Setting นะครับ มันก็จะมีความกว้างความยาวนะครับ Head Base Start G Code End G Code นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนนะครับ อ่า Start G Code กับ End G Code ตัวนี้ถ้าอยากได้เดี๋ยวก็ทักมานะครับ เดี๋ยวก๊อปไปให้ มันจะมีค่าพื้นฐานมาให้ แต่ว่าผมไม่ชอบนะครับของ Cura เนี่ย มันมีค่าพื้นฐานก็คือมันจะวิ่งตามเส้นไม่ชอบเท่าไหร่ก็ เขียน G code เอง อันนี้ต้องมีความรู้เรื่อง G code นะครับ สั่งให้มันยืดเส้นออกมาก่อนนิดนึงนะครับ อ๋อ End ก็เหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็ extruder นะครับ ก็ตั้งไว้นะครับ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร หนึ่งจุดเจ็ดห้า เหมือนกันนะครับ อันนี้คือขนาดเส้นมาตรฐานของ เครื่องปริ้นสามมิติ อ่า ของเส้นเล็กนะครับ ก็จะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็ปิดไปเรียบร้อยนะครับ ชึบนะมันก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนตรงนี้แหละนะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ปึ๊บ มันจะต่างกันแค่ขนาดฐานแค่นั้นแหละนะครับ อย่างอื่นเหมือนเดิมนะครับ มันไปตั้งได้เหมือนเดิม เราก็จะ Open อ่ะ Open ขึ้นมานะครับ มันก็จะมี ไฟล์ ดอท เอส ที แอล เราก็ Open นะครับ มันอาจจะหมุนนอนก็ คลิกที่โมเดลนะครับ แล้วก็ ตั้งให้ตรง rotate to นะครับ มันจะ snap ทีละ สิบห้า องศานะครับ ก็หมุนหมุนไปพอ เก้าสิบ ก็ปล่อยเดี๋ยวมันจะเด้งใส่ฐานเองนะครับ ข้อดีของโปรแกรมนี้ เมาส์กลางคือ แพนนะครับ เมาส์ขวาคือหมุน เมาส์ซ้ายคลิกเลือกนะครับ ก็จะประมาณนี้ ลองสไลด์ดูก็ได้ครับ สไลด์ คำว่าสไลด์ก็คือหั่นเป็นชั้นๆ แล้วก็กด preview มันก็จะบอกขนาดของเส้นนะครับ ห้า กรัม ใช้เส้น หนึ่งจุดห้า เมตร หนึ่งจุดห้าสาม ก็จะหน้าตาประมาณนี้ เลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบไหน Line Type อ่า Material Color แนะนำ Line Type นะครับ Line Type ก็คือขอบเป็นสีหนึ่งข้างในเป็นสีหนึ่งนะครับ แนวตั้งก็จะเป็น Layer เลื่อนดูได้นะครับ แต่ว่าเวลาทำจริงๆเราเราไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ เราก็จะยืดตรงนี้ลง แล้วก็มาเลือกอ่าที่เป็นขีดสามขีดนะครับ เอาเป็น basic ไม่เอา advanced ครับจริงๆมันเอา advanced ได้ครับ เอา expert ก็ได้ แต่เอา basic นี่แหละนะครับ quality นะครับ layer height เราจะเอา ศูนย์จุดสอง อ่าเอาเอา advanced ก็ได้นะครับ พอ advanced ปุ๊บมันจะมี layer แรกมาให้ initial layer นะครับ ก็เอา basic นี่แหละก่อน เดี๋ยวค่อยไปปรับนะครับ ศูนย์จุดสอง อ่า นี่คือไซส์มาตรฐานของการปริ้นนะครับ ถ้าชอบละเอียดก็เอา ศูนย์จุดหนึ่ง แต่มันจะช้า ปกติก็ ศูนย์จุดสอง นะครับ วอมันจะรับนับรอบนะครับ โดยปกติก็เอาอยู่ที่ราวๆหนึ่งมิลก็พอนะครับ เลื่อนหดดูก็ได้นะครับ สัก สองสาม รอบ ถ้าวอเยอะมันก็จะใช้เวลานานนะครับ กดไป อ่า top bottom นะครับ ก็ข้างบนกับข้างล่าง ก็จะเอาราวๆหนึ่งมิหนึ่งมิลลิเมตรนั่นแหละนะครับ ทันทีที่เราแก้มันจะกลายเป็นสีอันนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจ ก็ถ้าอยากเห็นก็กดสไลด์ใหม่นะครับ ก็จะมา ต่อไป infill infill คือเส้นข้างในนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยว่าจะเอากี่เปอร์เซ็นต์ปกติก็ถ้าไม่อยากใช้เยอะก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ถ้าอยากให้เยอะก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์เข้าไปนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ เสร็จก็กดสไลด์นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเยอะขึ้น เอาสัก แปดสิบ สมมติ ไม่มีใครปริ้นแปดสิบแล้วครับ มันเปลืองเนี่ยมันก็จะเล็กๆนะครับ มันก็จะหนาแน่น เอาร้อยก็ได้นะครับ ร้อยก็คือเหมือนขอบเลย เอาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เอาเยอะ เพราะฉะนั้นชิ้นงานที่ปริ้นข้างในมันจะกลวงนะครับ อ่า printing temperature นะครับ ก็ไปดูที่ อ่า ม้วนของเส้นพลาสติกนะครับ ก็ปกติก็อยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง สองร้อยสามสิบ นะครับ ก็ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แม้แต่ PLA เองก็ยังไม่เท่ากันนะครับ ต้องไปดูที่ม้วนนะครับ Build Plate Temperature ปกติเอา หกสิบ นะครับ จะเอา เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น เอ บี เอส อุณหภูมิก็จะสูงหน่อย แปดสิบ หนึ่งร้อย อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น PLA หกสิบ ก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้ร้อนติดดีขึ้นมาหน่อยก็ เจ็ดสิบ นะครับ Speed ปกติอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ อ่าอยากเอา หกสิบ ก็ได้ อ่าสิบ ก็จะเร็ว อ่าต่อมาเป็น Travel นะครับ ก็การเคลื่อนที่ของหัวปริ้นกรณีที่มันไม่ได้พิมพ์นะครับ จะให้มันเคลื่อนที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าตั้ง Advanced มันก็ตั้งความเร็วได้ ก็เอาค่าพื้นฐานของเครื่องปริ้นนั่นแหละนะครับ มันจะมี enable อ่า retraction retraction ก็คือดึงเส้นกลับเวลามันมันจะวิ่งข้ามครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นไฟฝอยนะครับ ก็ enable ไปนะครับ Cooling Cooling คือเปิดพัดลมนะครับ Enable อ่า Fan Cooling นะครับ มันก็จะเปิดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ปกติมันจะเปิดที่ layer สองครับ มันไม่ได้เปิดที่ layer แรก ก็มาตั้ง Advanced ก็ได้นะครับ ถ้าถ้าอยากดู layer แรกนะครับ เนี่ยมันก็จะตั้งเนี่ย Regular Fan Speed ที่ layer ที่สองนะครับ ก็คือ layer แรกมันก็จะปิดไว้ นะครับ basic นี่แหละ ไม่ต้องเอาอะไรเยอะนะครับ Support กรณีที่มีอะไรยื่นออกมานะครับ มันจะ generate support แต่ถ้าไม่มีต่อให้ติ๊กมันก็ไม่ generate นะครับ มันไม่มี ก็ติ๊กออกก็ได้ถ้าถ้าไม่ต้องการนะครับ Build Plate Adhesion นะครับ ก็คือกรณีที่ ต้องการให้ยึดติดกับฐานดีๆนะครับ ก็ใช้มันจะมี brim skirt skirt นี่ก็คือห่างก็คือไอเส้นตัวเนี้ยสีฟ้าๆเนี่ย แต่ว่ามันอยู่ห่างจากชิ้นงานออกมานะครับ ลองดูก็ได้ สไลด์ จิ๊บนะครับ ปกติก็ถ้าอยากให้มันติดดีๆ ก็เอา brim นี่แหละนะครับ สไลด์ หมดแล้วนะครับ Duo Extrusion ก็คือสำหรับ หัวปริ้นหลายสีก็ไม่มีนะครับ ของเราก็จะใช้แค่ถึงเดี๋ยวนี้ Base Build Plate อ่า Adhesion นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็กดกดสไลด์สไลด์เสร็จแล้วก็ดูนะครับว่ามันโอเค ตรงตามใจเราหรือยังนะครับ อยากไปปรับตรงไหนอีกก็ไปไล่ปรับแล้วก็สไลด์ดูนะครับ อยากดูมันพิมพ์ก็ดูนะครับ มันก็จะพิมพ์ให้ดูว่า หัวปริ้นเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวยังไงนะครับ ก็จะปริ้นไปทีละ layer layer นะครับอ่ะก็พอแค่นี้นะครับ พอได้ตามที่ต้องการแล้วเราจะ save to disk นะครับ save มันก็จะเด้งมานะครับ อ่ะเราก็จะ save นี่แหละนะครับ เปลี่ยนชื่อ มันจะเป็นนามสกุล .gcode เห็นไหมครับ .gcode อ่ะเราก็ save เลย อ่าจริงๆก็ต้อง save ใส่ micro SD นะครับ ถ้าเราเสียบ micro SD พอ save to disk ปุ๊บมันจะเด้งไป micro SD นะครับ ก็ open folder มาดูนะครับปึ๊บ อ่าเราก็ จะเห็นไฟล์ .gcode นะครับอ่าเป็นตัวนี้ มันสามารถเปิดได้ด้วย text นะครับ คลิกขวา open with อ่า choose another program จริงๆเปิดด้วย Notepad นั่นแหละนะครับ กก็เปิดได้นะครับ เปิด เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นโค้ด เป็น M เป็น G อะไรแบบนี้นะครับ เวลาไปพิมพ์มันก็จะ วิ่งตามนี้นะครับ เครื่องปริ้นก็จะวิ่งตามนี้ ง่ายๆแค่นี้นะครับ แบบนี้ใช้ได้กับเครื่องทุกยี่ห้อนะครับ ส่วนที่จะต่างกันก็คือ อ่า home position อ่าก็คือตรงนี้นะครับ อ่าระยะที่มัน home แล้วก็วิ่งวิ่งไปชิ้นงาน โอ้หลงหลง ลืมใช้คลิกขวานะครับ ตรงเนี้ย ถ้าเราใช้เครื่องคนละรุ่นนะครับ ขนาดมันก็จะไม่เท่ากัน สมมุติตรงกลางมันเป็นหนึ่งร้อยเซนบางยี่บางยี่ห้อตรงกลางเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรเนี่ยนะครับ เวลาปริ้นมันก็จะไม่ตรงกลางนะครับ ก็ตั้งให้ ขนาดมันตรงนะครับ ขนาดของเครื่องปริ้นเนี่ย มันตรง นะปรินเตอร์นะครับ ถ้าของจริงมันเพี้ยนนะครับ ก็มา Machine Setting แล้วก็มาเปลี่ยนเอาเองนะครับ ก็เปลี่ยนเอาตรงนี้ ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ให้มันตรงกลาง อ่ะ ก็จะมีแค่นี้แหละนะครับ เราได้ไฟล์ .gcode มาแล้ว นะครับ เนี่ยได้มาแล้ว เราก็ก๊อปใส่เครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ก๊อปใส่ เอส ดี card แล้วก็เอาไปเสียบเครื่องปริ้นนะครับนะก็เดี๋ยวจะทำคลิปปริ้นเมื่อมีโอกาสไปหาเครื่องปริ้นนะครับ ก็ขอฝากเครื่องปริ้นแล้วก็เส้นพลาสติกไว้ก่อนนะครับ ถ้าสนใจซื้อมาไว้รอนะครับ เดี๋ยว จะทำคลิปปริ้นทีหลังนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ